สวัสดีครับผมช่างวัชครับมื้อนี้ก็ ส่งงานอีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็นไม้มะเกลือครับไม้มะเกลือ ไม้มะเกลือเป็นร่างร่างเอกร่างเอกแล้วก็ปีกเนี่ยเป็นปีกปีกเลเซอร์ครับ ปีกเลเซอร์แต่งครอบปีกให้เรียบร้อย ก็ สำหรับตัวนี้เนี่ยเป็น ลูกค้าทางชัยภูมิครับ ถ้าเป็นงานงานแบบนี้ของผมเนี่ยร่างเอกเนี่ยร่างมิเนียมสิราคาเก้าพันห้าครับเพราะว่าพี่น้องเนี่ยถามมาหลายมาคือบ่บอกราคานะมันแค่มันลืมพี่น้อง ของผมเนี่ยคันเป็นไม้มะเกลือ ร่างเอกปีกกับปีกแต่งเนี่ย สิราคาเก้าพันห้าแต่ว่าคันเป็นชุด ร่างใหม่ครับชุดร่างใหม่ปืนศูนย์นานาไม้ศูนย์เนี่ยสิราคาหมื่นหมื่นสอง อ่ะผมบอกราคาไว้แล้วได้พี่น้องเด้อ ไม้มะเกลือไม้มะลิดไม้พะยุงครับผมเห็ดเสียเป็นราคาเดียวกันเลย ถ้าเป็นร่างเอกเนี่ยเก้าพันห้า ถ้าเป็นงานศูนย์เนี่ยสิเป็นราคาหมื่นสอง เนาะพี่น้องจะได้เข้าใจมันจึงผมก็สิบ่ได้งงเจ้าของนะ นั่งเถื่อนั่งเถื่อมันเฮาเฮาเฮ็ดงานเฮาตามตามเนื้อไม้ครับ ว่าตัวนี้ก็แพงกว่าตัวนั้นนี่นั่งเถื่อไม้มันความสมบูรณ์ของเนื้อไม้จังซี่ครับ ก็สิคร่าวๆสิราคาประมาณนี้แหละ ก็สิมีปีกแต่งปีกหยังให้เรียบร้อยครับ แต่นี่นี่มื้อนี้เจ้าของอยู่นี่นี่ยืนกอดเอิร์กอยู่นี่นะคุณเขากล้องน้ำเพิ่นไง <laughs> ขี่รถหลงหลงครับนัดกันอยู่นี่หลงไปทางบนหมุนกันหากันอยู่เป็นชั่วโมง ก็เลยว่าเออ เพิ่นผู้เพิ่นมาไกลเข้าผมก็มาจากลาดหลุมแก้วกัน เดี๋ยวผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามาในเพจครับช่างวัช GDshop แล้วก็ใน Facebook นี่ก็ได้ในเฟซวัชราชัยงามแล้วก็ในช่องครับในช่องนี่ผมสิ เข้ามาตอบไปตลอด ในคอมเมนต์ผมเป็นอาจจะเป็นพันๆหมื่นๆว่าผมตอบทุกคอมเมนต์ครับ ฟังจากงานผมก็จะมาตอบให้ครับประมาณนี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าส่งงานผู้ใดเนี่ย เดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวผมจะให้เบื้องเรื่อยๆตัวนี้เป็นร่างเอ็กตัวตัวยิ่งดีครับตัวนี้ ยิ่งดีแต่ก็บอกเป็นตัวที่ผมใส่อยู่แต่ก่อน เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ